เอาช้างมาฉุดก็ไม่ลง จีซูโค่นสถิติวง BLACKPINK สำเร็จ จีซู BLACKPINK โค่นสถิติของวง BLACKPINK ขึ้นแท่นเป็นศิลปินเคป๊อป ที่มียอดพรีออเดอร์อัลบั้มสูงที่สุด หลังจากสาวสาว BLACKPINK ทั้งเจนนี่ โรเซ่และลิซ่าทยอยส่งผลงานโซโล่ของตัวเองออกมาให้แฟนเพลงได้ติดตามกันเร็วๆ นี้จะเป็นคิวของพี่ใหญ่อย่างพี่จีซู ซึ่งที่มีกำหนดปล่อยให้ติดตามกันวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ทำเอาบรรดา บลิงทั่วโลกต่างเฝ้ารอและลุ้นว่าพี่จีซูจะมาพร้อมกับแนวเพลงแบบไหน แต่ก่อนที่จะได้ชมและฟังผลงานชิ้นนี้แบบเต็มๆพี่จีซูก็ประเดิมด้วยการสร้างปรากฏการณ์เขย่าวงการเพลง ด้วยการเป็นศิลปินเคป๊อปที่มียอดพรีออเดอร์อัลบั้มใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรงสูงที่สุดแซงสถิติเดิมของวงตัวเองอย่าง BLACKPINK ไปเรียบร้อย